ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่8ถึงข้อที่9บันทึกว่าและพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้นเพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านจะยังมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยตามที่เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่บรรดาคนยากจนความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจข้อคิดจากพระวจนะนะคะพระพรของผู้อารักขาที่ดีนะคะประการที่1ค่ะผู้อารักขาทรัพย์สินที่ดีในที่สุดแล้วเขาจะเป็นคนที่มีพอมีเหลือสำหรับตัวเองแล้วก็มีสำหรับการประกอบการดีในทุกอย่างนะคะในประการที่2ค่ะความร่ำรวยที่แท้จริงของมนุษย์น่ะไม่ได้วัดจากสิ่งที่เราได้รับมานะคะแต่วัดจากสิ่งที่เราให้ออกไปและในประการสุดท้ายประการที่3คนที่มีเพื่อที่จะเป็นพระพรเนี่ยจะยิ่งรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้านี่เป็นเรื่องกฎแห่งการหว่านที่มาจากพระเจ้าขอให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สำเร็จในเรานะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่หนุนจิตชูใจชีวิตของเราชีวิตที่ปรารถนาในการที่จะเป็นพระพรจะยิ่งได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้ายิ่งเราแจกจ่ายเราจะยิ่งมั่งคั่งขอพระองค์ได้ทรงอวยพรคนที่เป็นผู้อารักขาทรัพย์สินที่ดีให้ชีวิตของเขาจะมีพอมีเหลือสำหรับตัวเองและมีเหลือในการที่จะกระทำการดีในทุกประการขอให้พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จในเราเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ